เมื่อเกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์ละลายในน้ำ โมเลกุลของน้ำจะแยกโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนออกจากกัน โดยน้ำจะเข้าล้อมรอบไอออนเหล่านั้นไว้ ในน้ำเกลือจึงประกอบด้วยโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออน ซึ่งไอออนเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ได้ การละลายน้ำในลักษณะนี้เรียกว่า การละลายน้ำแบบแตกตัวดังสมการ ในน้ำเกลือจึงประกอบด้วยโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออน กระจายตัวอยู่ในน้ำ เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปในสารละลาย ซึ่งประกอบด้วยไอออนบวกและไอออนลบ ไอออนบวกจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้วลบ และไอออนลบจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้วบวก ส่งผลให้สารละลายสามารถนำไฟฟ้า และเรียกสารละลายประเภทนี้ว่า สารละลายอิเล็กโทรไลต์